แจกขนมให้เธอแล้วก็จะไม่ต้องไปกินในบ้านนะเพราะว่าพ่อจมใส่ขึนบ้านซึ่งบ้านสันโดไมาแล้ว้่นลูกมันช่วยเลูกทำไทยกหน

哎呀！ I <laughs> do